สวัสดีครับ เจอกันครับอิสาน ห้าG นะครับ อันวันนี้ นี่ครับ จะมารีวิว ของแปลกครับ ผลไม้ปีศาจ ใครเคยเบิ่งวันพีชกะการ์ตูนวันพีชนะครับก็จะเห็นนี่ พอดี ได้หน่วยมันมา เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งนะครับสองหน่วยนี่หน่วยบักง่ายหนึ่ง จะเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นยังไง ตอนแรกที่มาที่ไปครับ เห็น ใน โลกโซเชียลเนี่ยแหละ อยากได้พันธุ์มาปลูกพอดี ก็เจ้าว่ามันมักอากาศหนาวนะครับเนาะมัน ปลูกแถวอีสานมันคือสิบ่รอดก็เลยว่า เดี๋ยวสั่งหน่วยมันมากินเบิ่ง เดี๋ยวหา สิบ่ได้กินน้ำเขาเลยนะ ก็เลยสั่งหน่วยมันมา แล้วก็สิได้ลองลองเอาเม็ดมันไปเพาะเบิ่งนะครับเนาะ ถ้าสั่งต้นพันธุ์มันมาเลย ไปปลูกถ้ามันบ่เป็นหน่วยถ้ามันตาย ก็ซานี่ก็คือสิบ่ได้กินน้ำเขาดอกก็เลยสั่งมากินก่อน เอาไปปลูกเป็นบ่เป็น ก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ อ่ะเอาจะเริ่มแกะกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ เอ้ยแกะจังไดเนาะบาทที่นี่ โอ้แกะยากหรอกเนาะ โอ้สุกบ่เนาะนี่ อืม ออกหวานๆสมๆครับ โอ้เม็ดบ่ออก กินพริกเกลือหน่อย แล้วแกะอะไรไปเพิ่นครับแกะให้เม็ดมันออก เห็นไหมครับเนาะ นี่ มันมีชื่ออีกอย่างหนึ่งคือ น้อยหน่าเครือนะครับน้อยหน่าเครือ สังเกตมันนี่คือคือบักเขียบบานเฮาอะครับแต่ว่าผู้มันได้ไง รสชาติมันจะออกหวานอมเปรี้ยว แต่ว่า ถ้าเจ้าว่าสีเขียวนี่ มันจะหวานถ้าสีแดงๆมันจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ ขึ้นบนเราจะได้เอาเม็ดมันไปไปไว้เพาะ อืมแซ่บครับแซ่บ กับพริกเกลือกับแซ่บ กินซื่อๆกับแซ่บ หน่วยหนึงกับหลายบาทอยู่เลยครับเนี่ย ผู้ใดอยากได้ก็ ลองลองไปเสิร์ชหาเบิ่งนะครับน้อยหน่าเครือนี่ หาอย่างแปลกๆมากินแถวบ้านเฮาบ่มีกินเนี่ย กินพริกเกลือ อืม หวานอมเปรี้ยว อันนี้บ่ทันสุกเลยครับนี่ เพราะว่าสั่งเพิ่นว่า ให้มาฮอดปีประมาณจัก สองสาม มื้อค่อยสุก เพราะว่ามันมาไกลเนาะครับสั่งมาจากเชียงราย อืม เดี๋ยวเม็ดไปไว้ไว้เพาะ เม็ดมันก็คล้ายๆเม็ดบักเขียมนะครับแต่ว่า มันจะออกแบนๆจังหน่อย จะเห็นบ่ อืม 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 นี่ออกแล้ว อืม โอเคนะครับเนาะ จังไดก็ใครสนใจก็ลองลองเสิร์ชหาเบิ่งในเน็ตเอาเลยครับเด้อ เดี๋ยวจังได ถ้าเพาะเกิดก็เกิดไปปลูกรอดบ่รอดเดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ